อ้าวบาลีไวยากรณ์บาลีไวยากรณ์นี้แบ่งออกเป็นสี่ภาคคืออักขระวิธีหนึ่งวจีวิภาคหนึ่งวากายสัมพันธ์หนึ่งฉันทลักษณะหนึ่งอักขระวิธีว่าด้วยอักษรแบ่งเป็นสองคือสมัญญาภิธานแสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและพยัญชนะพร้อมทั้งฐานกรสนธิต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นอันเดียวกันวจีวิภาคแบ่งคำพูดออกเป็นหกส่วนนามหนึ่งอัพยยศัพท์หนึ่งสมาหนึ่งตัทธิหนึ่งอาขยะหนึ่งจิตหนึ่งวากายสัมพันธ์ว่าด้วยการกและประพันธ์ผูกคำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคอันเดียวกันฉันทลักษณะแสดงวิธีแต่งฉันคือคาถาที่เป็นวรรณพฤกษ์และมาตาพฤกษ์สมัญญาภิธานเนื้อความถ้อยคำทั้งปวงต้องหมายรู้ด้วยอักขระคำว่าอักขระแบ่งเป็นสองอย่างคือเป็นเสียงอย่างหนึ่งตัวหนังสืออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดีชื่อว่าอักขระคำว่าอักขระแปลว่าไม่รู้จักสิ้นอย่างหนึ่งไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่งอักขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้นมีสี่สิบเอ็ดตัวคือ อา อา อี อี อู อู เอ โอ แปดตัวนี้ชื่อว่าสระกะขะคะคะนะจะฉะชะชะยะตะผะทะทะนะตะถาทะทะนะปะผะพะพะมะยะตะละวะสหะละอังสามสิบสามตัวนี้ชื่อว่าพยัญชนะสระในอักขระสี่สิบเอ็ดตัวนั้นอักขระเบื้องต้นแปดตัวตั้งแต่อาจนถึงโอชื่อว่าสระสระออกเสียงได้ตามลำพังตนเองและทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้สระแปดตัวนี้ชื่อว่านิสัยเพราะเป็นที่อาศัยของพยัญชนะ บรรดาพยัญชนะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้ สระมีมาตราเบาสามตัวคืออาอีอูชื่อว่ารัสสะมีเสียงสั้นเหมือนคำว่าอาติภารุเป็นต้น สระอีกห้าตัวคือจากรัสสะสามตัวคืออาอีอูเอโอชื่อว่าทีฆะมีเสียงยาวเหมือนคำว่าปาทีวาตูเสโขเป็นต้น แต่เอโอที่มีพยัญชนะสังโยชน์คือซ้อนกันอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นรัสสะเหมือนคำว่าเสยโยโสติเป็นต้น สระที่เป็นทีฆะล้วนและสระที่เป็นรัสสะมีพยัญชนะสังโยชน์และนิคหิอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นคารุมีเสียงหนักเหมือนคำว่าอุปาโลเอสีมนุสินโทโกเสยังเป็นต้น สระที่เป็นรัสสะล้วนไม่มีพยัญชนะสังโยชน์หรือนิคหิอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นลาหูมีเสียงเบาเหมือนคำว่า
ปฏิมุนีเป็นต้น สระจัดเป็นคู่ได้สามคู่คือ
อาอาเรียกว่าอาวันโนอีอีเรียกว่าอีวันโนอูอูเรียกว่าอุวันโนเอโอสองตัวนี้เป็นสังยุตตาสระคือประกอบเสียงสระสองตัวเป็นเสียงเดียวกันคืออากับอีผสมกันเป็นเออากับอุผสมกันเป็นโอเพราะฉะนั้นสระสองตัวนี้จึงเกิดจากสองฐานพยัญชนะอักขระที่เหลือจากสระสามสิบสามตัวเป็นกะ มีนิคหิเป็นที่สุดชื่อว่าพยัญชนะคำว่าพยัญชนะนั้นแปลว่าทำเนื้อความให้ปรากฏพยัญชนะ
ทั้งสามสิบสามตัวนี้
ชื่อว่านิเสธเพราะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้พยัญชนะสามสิบสามตัวนี้จัดเป็นสองพวกคือวากหนึ่งอาวากหนึ่งวากจัดเป็นห้าดังนี้กะขะกะคังงะห้าตัวนี้เรียกว่ากะวากกะฉาชาชยะห้าตัวนี้เรียกว่าจะวากตะถาทาทานะห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากตะถาทาทานะห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากปะผาพาพามะห้าตัวนี้เรียกว่าปะวะพยัญชนะยี่สิบห้าตัวนี้เป็นพวกพวกกันตามฐานกรที่เกิดจึงชื่อว่าวรรคพยัญชนะแปดตัวนี้คือยาลาลาวาสหะลาอังเรียกว่าอาวรรคเพราะไม่เป็นพวกเป็นหมู่เดียวกันตามฐานกรที่เกิดพยัญชนะคืออังเรียกว่านิคหิตามศาสนาโวหารเรียกว่าอนุสารตามคัมภีร์สัทธศาสตร์นิคหิแปลว่าโอสระหรือกรคืออวัยวะที่ทำเสียงอนุสารแปลว่าไปตามสระ
คือพยางค์ตัวหน้าต้องไปตามหลังสระ
คืออาอีอุเสมอเหมือนคำว่าอาหัง อากาสิงเป็นต้นฐานกรของอาคระ ฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอาขระมีหกคือกันโทคอตาลุเพดานมุทาศีสะก็ว่าปุ่มเหงือกก็ว่าทันโทฟันโหโถริมฝีปากนาสิกาจมูกอาขระบางเราเกิดในฐานเดียวบางเราเกิดในสองฐานอาขระที่เกิดในฐานเดียวอาอากาภาคาคังนะหาแปดตัวนี้เกิดในคอเรียกว่ากันทชาอีอีจัชาชาชยะแปดตัวนี้เกิดที่เพดานเรียกว่าตานุชาตาหาคาทานาลาละเจ็ดตัวนี้เกิดในศีรษะก็ว่าที่ปุ่มเหงือกก็ว่าเรียกว่ามุทัชชาตาภาคาทานาลาสะเจ็ดตัวนี้เกิดที่ฟันเรียกว่าทันตชาอูอูปะภะพะพะมะเจ็ดตัวนี้เกิดที่ริมฝีปากเรียกว่าโอทัชชานี่ก็ดีเกิดในจมูกเรียกว่านาสิกฐานะชา อ้าวบาลีไวยากรณ์บาลีไวยากรณ์นี้แบ่งออกเป็นสี่ภาคคืออักขระวิธีหนึ่งวจีวิภาคหนึ่งวากายสัมพันธ์หนึ่งฉันทลักษณะหนึ่งอักขระวิธีว่าด้วยอักษรแบ่งเป็นสองคือสมัญญาภิธานแสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและพยัญชนะพร้อมทั้งฐานกรสนธิต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นอันเดียวกันวจีวิภาคแบ่งคำพูดออกเป็นหกส่วนนามหนึ่งอัพยยศัพท์หนึ่งสมาหนึ่งตัทธิหนึ่งอาขยะหนึ่งกิจหนึ่งวากายสัมพันธ์ว่าด้วยการกและประพันธ์ผูกคำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคอันเดียวกันฉันทลักษณะแสดงวิธีแต่งฉันคือคาถาที่เป็นวรรณพฤกษ์และมาตาพฤกษ์สมัญญาพิธานเนื้อความถ้อยคำทั้งปวงต้องหมายรู้ด้วยอาขระคำว่าอาขระแบ่งเป็นสองอย่างคือเป็นเสียงอย่างหนึ่งตัวหนังสืออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดีชื่อว่าอาขระคำว่าอาขระแปลว่าไม่รู้จักสิ้นอย่างหนึ่งไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่งอาขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้นมีสี่สิบเอ็ดตัวคือ
อา อา อี อี อู อู เอ โอ
แปดตัวนี้ชื่อว่าสระกะขะคะคะนะจะชะชะชะยะตะถะทะทะนะตะถะทะทะนะปะผะพะพะมะยะตะละวะสหะละอังสามสิบสามตัวนี้ชื่อว่าพยัญชนะ สระในอักขระสี่สิบเอ็ดตัวนั้นอักขระเบื้องต้นแปดตัวตั้งแต่อาจนถึงโอชื่อว่าสระสระออกเสียงได้ตามลำพังตนเองและทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้สระแปดตัวนี้ชื่อว่านิสัยเพราะเป็นที่อาศัยของพยัญชนะบรรดาพยัญชนะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้สระมีมาตราเบาสามตัวคืออาอีอูชื่อว่ารสะมีเสียงสั้นเหมือนคำว่าอาติภารุเป็นต้นสระอีกห้าตัวอยู่จากรสะสามตัวคืออาอีอูเอโอชื่อว่าทีฆะมีเสียงยาวเหมือนคำว่าปาทีวาตูเสโขเป็นต้นแต่เอโอที่มีพยัญชนะสังยุตคือซ้อนกันอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นรสะเหมือนคำว่าเสยโยโสติเป็นต้นสระที่เป็นทีฆะล้วนและสระที่เป็นรสะมีพยัญชนะสังยุตและนิคหิอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นคารุมีเสียงหนักเหมือนคำว่าอุปาโลเอสีมนุสินโทโกเสยังเป็นต้นสระที่เป็นรสะล้วนไม่มีพยัญชนะสังยุตหรือนิคหิอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นลาหูมีเสียงเบาเหมือนคำว่า
ปฏิมุนีเป็นต้นสระจัดเป็นคู่ได้สามคู่คือ
อาอาเรียกว่าอาวันโนอีอีเรียกว่าอีวันโนอูอูเรียกว่าอุวันโนเอโอสองตัวนี้เป็นสังยุตตาสระคือประกอบเสียงสระสองตัวเป็นเสียงเดียวกันคืออากับอีผสมกันเป็นเออากับอุผสมกันเป็นโอเพราะฉะนั้นสระสองตัวนี้จึงเกิดจากสองฐานพยัญชนะอักขระที่เหลือจากสระสามสิบสามตัวเป็นกับมีนิคหิเป็นที่สุดชื่อว่าพยัญชนะคำว่าพยัญชนะนั้นแปลว่าทำเนื้อความให้ปรากฏพยัญชนะ
สามสิบสามตัวนี้
ชื่อว่านิเสธเพราะเพราะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้พยัญชนะสามสิบสามตัวนี้จัดเป็นสองพวกคือวากหนึ่งอาวากหนึ่งวากจัดเป็นห้าดังนี้กะขะกะคังงะห้าตัวนี้เรียกว่ากะวากจะฉาชาชยะห้าตัวนี้เรียกว่าจะวากตะถาทาทานะห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากตะถาทาทานะห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากปะผาพาพามะห้าตัวนี้เรียกว่าปะวะพยัญชนะยี่สิบห้าตัวนี้เป็นพวกพวกกันตามฐานกรที่เกิดจึงชื่อว่าวรรคพยัญชนะแปดตัวนี้คือยาลาลาวาสหะละอังเรียกว่าอาวรรคเพราะไม่เป็นพวกเป็นหมู่เดียวกันตามฐานกรที่เกิดพยัญชนะคืออังเรียกว่านิคหิตามฐานชนะโวหารเรียกว่าอนุสา ตามคำพีสัทธศาสตร์นี่กหีแปลว่าโอสระหรือกรคืออวัยวะที่ทำเสียงอนุสาแปลว่าไปตามสระ
คือพยางค์ตัวหน้าต้องไปตามหลังสระ
คืออาอีอุเสมอเหมือนคำว่าอาหัง อากาสิงเป็นต้นฐานกรของอาคระฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอาคระมีหกคือกันโตคอตาลุเพดานมุทาศีสะก็ว่าปุ่มเหงือกก็ว่าทันโตฟานโหโถริมฝีปากนาสิกาจมูกอาคระบางเราเกิดในฐานเดียวบางเราเกิดในสองฐานอาคระที่เกิดในฐานเดียวอาอากาภาคาคังนะหาแปดตัวนี้เกิดในคอเรียกว่ากันทชะอิอีจัชะชะชยะแปดตัวนี้เกิดที่เพดานเรียกว่าตาลุชะตาคาคาทานาลาละเจ็ดตัวนี้เกิดในศีรษะก็ว่าที่ปุ่มเหงือกก็ว่าเรียกว่ามุทัชะตาภาคาทานาลาสะเจ็ดตัวนี้เกิดที่ฟันเรียกว่าทันตชะอุปูปะภะภะพะมะเจ็ดตัวนี้เกิดที่ริมฝีปากเรียกว่าโอทัชะนี่กหีเกิดในจมูกเรียกว่านาสิกฐานะชา